ท่านสอนว่าโยนิโสมนสิการ มองด้วยอุบายที่ชอบคำว่าชอบนี่ไม่ได้หมายความว่าชอบใจ หมายความว่าถูกต้อง คือสิ่งที่เราพอจะรู้ในโลกนี้มีมากมายหลายหลายอย่าง เราต้องถามตัวเองรู้แล้วมีประโยชน์ไหม มีหลายสิ่งหลายอย่างในโลกมันก็แค่ประดับสติปัญญา แต่ใช้เป็นอุบายใช้เป็นเครื่องมือไม่ได้ เราใช้มารกจิตรกใจของเราทำไมเราเอาเฉพาะสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้ อย่างลมหายใจนี่แหละ มันก็ปกติมันอยู่ของมันเข้าเข้าของมันออกของมันมันก็ทำของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเราสนใจในเรื่องของลม ปรับปรุงลมให้เป็นที่สบาย และขยายความสบายนะให้ทั่วตัว เรียกว่าได้ประโยชน์ พระพุทธเจ้าตอนที่จะแสวงหาโมกขธรรม ก็ถามคำถามนี้อยู่เรื่อย พอพบอะไรในการปฏิบัติท่านก็ถามนี่มีประโยชน์อะไรบ้าง นี่มันที่สุดไหมถ้ามันไม่ที่สุดก็ถามว่ามีประโยชน์ไหม ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ทิ้งเลย ถ้ามีประโยชน์ก็เก็บไว้ใช้ ขนาด รู้ ชาติก่อน กี่แสนกัปก็ไม่ได้ติดอยู่แค่นั้นก็ถามว่ามีประโยชน์อะไรไหม มีประโยชน์ให้เกิดธรรมสังเวช นำมาตั้งคำถามขึ้นมาใหม่ไอ้ที่เราเกิดเกิดตายตายอยู่เนี่ย นั่นเพราะอะไร แต่เป็นเราคนเดียวเหรอ ที่เป็นอย่างนั้น ก็ได้ญาณสอง ญาณที่สอง ก็รู้การดับแล้วก็ ก็ต่างการตายและการเกิดของสัตว์ทั่วโลกเห็นว่าเป็นไป ด้วย ด้วยกรรมกรรมมาจากไหนก็มาจากเจตนาเจตนามาจากไหน ก็มาจากความเห็น ความเห็นเราได้มาจากไหนก็ได้ที่ว่าเราคบ คนที่ดีหรือคนไม่ดี คนที่ดีก็จะสอนว่าการกระทำของเรามันสำคัญนัก ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด นี่พอพระองค์ก็ได้ความรู้นี้ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นก็ถามว่ามีประโยชน์ไหม ท่านต้องการให้พ้นจากการแก่การเจ็บการตาย เพียงแต่รับรู้อย่างนี้ก็ยังไม่พ้น แต่ว่าเอาความรู้ที่ว่าการกระทำมาจากไหนมาจากเจตนาเจตนามาจากไหนก็มาจากความเห็น ก็เลยค้นพบความเห็นที่ ทำไมไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายได้ พอถึงที่นี้เราก็ไม่ต้องไม่ต้องถามว่าใช้ยังไง ถึงที่สุดแล้ว แต่ตราบใดที่ยังไม่ถึงที่สุดก็ถามตัวเองอะไรปรากฏขึ้นมาในจิตใจของเราในระหว่างที่ปฏิบัติมีประโยชน์ไหม ใช้ยังไงถึงจะใช้ต้อง นี่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ไม่ใช่ว่าติดอะไรก็เกิดชื่นใจชอบใจติดอยู่แค่นั้น พอมันเกิดแล้วก็ต้องถามว่า น่าจะเก็บไว้ไหม ทำไมน่าเก็บก็ทิ้งมันเลย คือความรู้บางสิ่งบางอย่างมันน่าสนใจแต่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาในจิตใจต้องระวังซะ บางสิ่งบางอย่างก็มีประโยชน์ก็เก็บไว้ก่อน นี่แหละการปฏิบัติของเราจึงจะปลอดภัยได้ ไม่ก็เหลิงขึ้นมาเพราะเรารู้อันนั้นรู้อันนี้ รู้อะไรต้องรู้ถามว่าใช้ยังไง จึงจะถูกต้อง เป็นการป้องกันตัว รอบด้าน